ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะโอ้ยปู่สง่างามมากนะคะ ก้อนเมฆ background สวยมากค่ะ เนาะ
ไอโทรไม่ได้ติดต่อเลย ไอติดต่อน้องจะโทร
ก็ นี่นะคะ
โอ้ต้องเอาเลยเช็คขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยวันนี้ ก้อนเมฆสวยมาก ก้อนเมฆสวยมากนะคะ background องค์ปู่เรายังสวยสง่ามาก ค่ะ
แดงโซดามะนาวหนึ่งจ้า
ตอนนี้ช่างก็กำลังทำมา เอ่อองค์
ขโมยรองเท้าเด็กกันนะ
พญานาค เอ่อ
ขโมยรองเท้าเด็กกันนะ
เขาเรียกว่าองค์พญานาคที่เป็นบริวารเนาะค่ะ เป็นทางขึ้น นะคะทั้ง ทั้งหมดก็ เอ่อ บันไดขึ้นก็จะเป็นสองตนนะคะ สองตนประจำวันเกิดเนาะ ก็จะมีสี่ทิศค่ะ มีสี่ทิศขึ้นเนาะ
โบมากเลยเนาะ
คือคือคือฝีมือมากนะคะ ดัด ใช้ใช้เหล็กเนาะดัดไปเลยดัดนะคะ
สวยจัง สวยจัง ของแม่ ของแม่
โอ้นะคะก็จะเป็นลักษณะอ่าของอ่า พญานาคที่ อ่า เขาเรียกอะไรมีมีมีตรงหางนะคะที่ที่เป็นที่เป็นซุ้มเนาะ พันเกี้ยวกันเนาะ เกี้ยวเป็นเลขแปดนะคะ อ่า องค์ปู่โอ้ย สง่างามมากนะคะ ก้อนเมฆ background สวยค่ะ วันนี้ท้อง ค่ะอาจารย์ ก้อนวันนี้ฟ้าโปร่งใส ก้อนเมฆสวย
กินไปกี่รอบแล้ววันนี้
หนึ่ง
โอ้ยทำไมได้สร้อยสวยจังเลย
โอ้ยมีแต่คนอิจฉา
เอ้ ยสร้อยสวยจังเลยขอได้ไหมคะ
มีแต่คนอิจฉาน้อง
ขอได้ไหมสร้อยน่ะ
ขอได้ไหม ป้าบอกขอได้ไหมลูก
ขอได้ไหม
ของหนูค่ะ บอกของหนูค่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวมันจะทิ่มตาดิ
มีคนอิจฉาน้อง
อืม
น้องใส่อะไรลูกองค์ปู่ น้องใส่ปู่ใช่ไหม
น้องแอดมินนะ
ใช่ปู่ ใช่แล้ว
ค่ะ
เออ อากาศร้อนนะคะวันนี้
เมื่อเช้าเมื่อเช้าใครกินช็อกโกแลตเนาะ
เอาช็อกโกแลตอีกไหม
มันหมดแล้วค่ะ
มันหมดแล้วค่ะ <laughs> กลัวกลัวจะทำไมอยากกินอีกเหรอ
มันหมดแล้วเมื่อเช้าลุงปู่ให้ไปสองแท่งมันหมดหรือยังลูก
กินหมดแล้ว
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 กินหมดแล้วอยากกินอีกไหม
เอาอีกไหม อยากค่ะ
กินอีกไหม
เอาอีกไหม
<laughs> หาแม
ไปหาแม่
่
ลุงกำลังคุยธุระอยู่ น้องไปเทนู่นเทนี่เขาก็เลยบอกเอามาก่อน
อืม <laughs>
ไปหาแม่ ไหน
นี่นะคะ
รองเท้าใครดิ ของใคร ของน้องไหม
องค์ปู่ ปาริจิตนคราชนะคะ
มีสีนู่น สีอะไรบ้าง โอ้ เหลือง ชมพู ของน้องหมดใช่ไหม จะใส่คู่ไหน
แดดร้อนมากนะคะช่างต้องนั่งพักกันกันก่อนเลยทีเดียวเชียว
ไม่รู้ น้องจะใส่คู่ไหน
<laughs> อากาศที่นี่นะคะคือถ้าแดดออกก็คือ
วันนี้น้องใส่เสื้อสีอะไร
แดดแรงนะคะแต่ถ้าฝนก็ตกก็ตกหนักนะคะ
สี ชมพู น้องต้องใส่รองเท้าสีชมพู
ที่นี่เนาะ
มันเป็นหมุดนี้ไม่ได้มันเจ็บถ้าเจ็บถ้าหมดปักมือ
ก็
มีแผล
มีความเขียวขจีขึ้นมาแล้วเนาะเพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ
เจ็บนะ
มีความเขียวขจีขึ้นมานะคะเมื่อก่อนนี้คือต้องใช้น้ำลดนะตลอดตลอดเนาะในเรื่องของหญ้าบ้างต้นไม้
เจ็บ ดูดูดู
ดอกไม้บ้างนะ แต่ถ้าเข้าหน้าฝนแบบนี้ก็คือไม่ต้องลดแล้วเนาะโอ้โหไอร้อนนะคะไอร้อนขึ้นมาจาก
จะใส่รองเท้าใช่ไหม
บนพื้น
น้องใส่ได้เหรอ
อืมค่ะ เป็นไอขึ้นมาเลยนะ ไอเรือนกระจกเลย
เต็งเรามาเส้นไหนจากขอนแก่น
นะ
อุดรนี่บอก
เอ่อ ออกมาผ่านเขาวงจ้ะ
โอ้ ย องค์ปู่มุมนี้สวยจังเลย
มาเขาวง
จ้ะ
ขึ้นมากุขึ้นมานี่บอก
กุจินาลาย
มาตะงอยนี่บอกขึ้นมา
ไม่ไม่เขียวใช่ไหม ตัวนอกสีเขียวใช่ไหม ไปแล้วบึ้นบึ้นบึ้น
โอ้มีหอดรถดำเลย มีรถดำขนดินด้วย ร้อนอากาศร้อนมาก เด็กผู้หญิงอะไรชอบเล่นรถวะ
เนาะ
เออ
ได้อยู่นะ
เด็กผู้หญิงอะไรชอบเล่นรถเขาชอบเล่นตุ๊กตาไม่ใช่เหรอคะ แอดมิน แอดมินจ๋า ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจเลยของใครเนี่ยของใครร่วง ของน้องร่วงใช่ไหม
โอ้ยอยากได้สร้อยเด้
ใช่งามใช่ไหมป้าพอลลี่
อยากได้สร้อยเด้ สาธุสาธุสาธุก่อนธุ อืม
นี่ไหนดูสิสวยไหม
<laughs> ไม่ใช่
สวยไหมเอา
<laughs> ทิ้งเลย
ขอหน่อย ของแม่ ใส่ของแม่ ใช่ของแม่ใช่ไหม ไป ใช่ของแม่
ไปไหมล่ะเขาทำงาน แม่ทำงานแม่ทำงานอยู่ ไปหาแม่แม่เอ็นงานอยู่
ไอ้แม่จะเข้าทางไหนเข้าทางไหนเข้าทางนี้ ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
พูดไม่ได้
เรื่องอะไร
เอาเอารถไปด้วย
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์มาพี่เมย์มา
เอารถไปด้วย
พี่เมย์พี่เมย์มา
พักกันแล้วนะคะ สวยมาก วันนี้ก็คงจะต้องกลับนะคะกลับที่กกอกนะคะเพราะว่าเอ่อลุงก็ไม่ได้ไป ทำวัดนะคะที่วัดเดือเนาะไม่ได้ไป คือติดติดงานเนาะติดงานขาวดำนะคะ อ่าไม่แน่ใจว่าจังหวัดไหนนะคะ ก็น่าจะ เอ่อเป็นวันอาทิตย์นะคะที่จะไปงานไปร่วมงานขาวดำเนาะ ก็เลยจะไม่พากันไป ยังไม่พากันไปที่วัดเดือนะคะ สำหรับพอลลี่กับช่างตั้มก็คงจะขอตัวกลับที่กกอกก่อนนะคะ ค่ะ ก็ เดี๋ยว สักพักก็จะเข้าไปคุยกับลุงนะคะ ก็ ก่อนกลับก็ ขอมายืนมองนะคะ ยืนมององค์ปู่ปริจิตรของเรานะคะ ให้ ให้อ่าอิ่มก่อนนะคะ <laughs> เพราะนานๆทีเราจะได้มาเนาะ ยังสวยงามยังงดงามเหมือนเดิมค่ะ นะคะ งดงามเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อ่า ยัง แผ่ ถึงยังแผ่ความรู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ คือทุกครั้งที่ได้มาและมายืนมององค์ปู่แบบนี้พอลลี่รู้สึกว่าพอลลี่อบอุ่น รู้สึก เหมือนไม่อยากกลับนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ